ใบเตย สุธีวันเคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนสามข้อหาคดี Forex ทรี ดี พร้อมสามี จากกรณีพนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก สิบหก คนในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ซึ่งในรายชื่อดังกล่าวนั้นปรากฏมีชื่อของนักแสดงศิลปินชื่อดังใบเตย สุธีวันกุญชรและดีเจแมนพัฒนพลมินทขินตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปอย่างต่อเนื่องแล้วนั้นล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกอีก สี่ คนในคดี Forex ทรี ดี มีดีเจแมนและใบเตยรวมอยู่ด้วยอีกสองรายเป็นบุคคลธรรมดาโดยให้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในสามข้อหา หนึ่ง ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง สอง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและ สาม ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงซึ่งคล้ายกับของพิงกี้ล่าสุดทางด้านของใบเตย สุธีวันเคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนสามข้อหาพร้อมสามีโดยทางด้านของใบเตย สุธีวันก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องเวทมนต์พร้อมกับแท็กไปที่อินสตาแกรมของน้องเวทมนต์ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ